ก็ดูใหม่ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์ครั้งเดียวซะหน่อย
เนี่ยเข้าเข้าไปดูอยู่
ทุกคนคะ
เข้าไปบอกว่าอะไรนะ
จะบอกว่าทุกคนคะรูปเมื่อกี้นี้
ทำไมไม่เล่นอันเดียวกันปะ
ขอเก็บไว้ก่อนนะ
ท
อยากเซอร์ไพรส์แฟนคลับทุกคน ขอบคุณค่ะ อยากเอาไปแจกด้วยดีไหมให้สุ่ม
ไปเนี่ย
เดี๋ยว
อ๋อ
เหมือนแสงตรงนี้จะสวยมาก
ใช่ ให้เขาคุยโทรศัพท์ไปก่อนก็ได้ครับ
ำอ๋อ
เดี๋ยวผม ผมสามารถคุยได้
มีความดราม่า
มันร้อนจนแบบเย็นแล้วตอนเนี้ย จริงเหรอครับ ไปดูหนังกันไหมเนี่ย
ดู ไปขึ้น
อะไรครับ
อีกขึ้นหนึ่ง
เออวันนั้นใครเปลี่ยนชื่อบ้างอะครับของเบนซ์อะที่สาม ไปแจ้งชื่อใหม่ไปแจ้งชื่อแทนคนเก่าได้เลย
ทำไมคนนี้เขาขี้เขินอ่ะ
เขาชอบปิดปากใช่ไหม
ใช่
เราใกล้มากอ่ะ
ขี้เขิน น้อยใจอีกอะน้อยใจ อีซี่ลงไปด้วยไหมครับ ไม่ถ้าไปด้วยแวะซื้อยาให้หน่อย เอายาแก้หวัดกับแก้เจ็บคอมันคันคอไม่รู้เป็นไรอ่ะ
เกาไหม เกา เป็นเรื่องอะไร
เห็นนะ
แล้วชั่วโมง
เหยียบออกไปแล้วต้องเป็นยา
ตอนนี้ stream อยู่ใช่ไหม
อันเนี้ยดูย้อนหลังได้
ก็ใน stream ในไลฟ์มันไม่มีจริง
เล่นยังไง เหรอแล้วมันทำอะไรได้บ้างอะ
มันไม่มี
ยืนลงไม่เป็นไรยืน
ยืนให้ดี
เคเดจะเล่นเกมเหรอ
ถ่ายกล้องไงก็เลย ไม่ใช่ เดี๋ยวมันก็คิดว่า
อะไร
เปล่า สายย่อสายย่อ
ไม่ค่ะ
เฮ้ยนั่งนิด
ระวังก้าวขา
ไม่ มันต้องแบ่งกันไง
นี่นี่บ้านอยู่พระรามสองใช่ไหม ลดน้ำหนักบ้างนะ
ได้แล้ว
ไปที่ฟิตเนสตรงนั้นก็เยอะอยู่นะ
SEED นี่มัน SEED นี่คือเก้า
เจ็ด
นายเดินซอยฟ้าแอค
อะไรนะอะไรนะ
เจอแล้ว เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ไง
ไม่รถรถของเบนมันมันปรับมันไม่มันไม่มีให้กดเลขเท่าไหร่อ่ะมันให้แบบ
หาไม่เจอ
สแกน
สแกนอัตโนมัติอ่ะ
ก็ฟังในโทรศัพท์ไง
ใช่ต้องเปิดในโทรศัพท์อ่ะ
ต้องใส่ใจบ้างนะเพื่อนเพราะว่าเราฟังทุกคลื่นเลย ริวริวฟังอ่ะแบบคือพอคลื่นนี้ไม่มีใช่ไหมกดคลื่นอื่นกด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 จนกว่าจะเจออะแล้วอยู่บนรถประมาณสามสี่ชั่วโมงอะ
ไม่เคยเจอยัง แล้วเจอไหมไม่เจอ
เจอเจอ ไม่ได้ไปไหนด้วยนะบางทีขับแบบวนอยู่แถวนั้นอ่ะเพื่อเพื่อฟังเราความเร็วตัวเอง
เก่งมากเลย
เออดูไร้สาระมากเลยรู้สึกตัวเองไร้สาระ
ของ ไปกันไปอยู่นี่
เอาเหงาเลย
อ่าต้องเลย
ง่วง
เออวันนี้รู้สึกมึนไหมใช่ปะ มีใครเป็นเหมือนกันไหม
มึนๆเบลอๆง่วงๆเหนื่อยๆอยากนอนอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกแบบเออ รู้สึกแบบ
หิวข้าวมากกว่า
นี่คืออะไรอ่ะ
มันแบบ
ไปแล้วนะฮะ อันนี้ แฟนคลับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เพื่อน
คนที่นั่งอยู่นะ
มาเป็นเพื่อน
ไปแซวว่าดิ
ดึงน้องมาเป็นเพื่อน
บ้า
ไปแล้ว
อันนี้เป็นแฟนคลับผมป่ะครับ ถ้าเป็นลุกขึ้นมาฮะ
ไปแล้วนะครับเดี๋ยว
เอาไป
ไปซื้อ
เดี๋ยวไปเลยนะครับ ไม่แพ้อะไรเลยพี่
อ๋อโอเคไปเจอกันพารากอนเลยก็ได้ครับ
เอาไปพารากอนเลยเหรอ
เอฟ เอ็ม วัน
บ๊ายบาย
ก็คือ จับ เบนบอกว่าเป็นพารากอนเลยแต่ริวบอกว่าเลยเหรอ
อะไร
ฉัน